สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะเราเริ่มต้นนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ เราไล่กันมาตั้งแต่ทุกวันได้ไหมหมายถึงหยุดทุกวันได้ไหมเหรอไม่น่าจะได้ถ้าขืนหยุดทุกวันเอาอะไรกินก่อน
หลายวันได้ไหม
<laughs> ไม่ต้องถึงขั้นทุกวันใช่ไหมนะคะพักผ่อนกันบ้างไม่มีเธอไม่ตายอันนี้ก็พอเป็นไปได้อยู่ค่ะแต่ถ้าไม่มีอากาศตายแน่นอน
<chuckles> ครับ ครับ
อากาศกับน้ำอะไรหนักกว่าอากาศสิเนอะ
อากาศสิใช่
น้ำยังอดได้อากาศ
เป็นวันๆอากาศเป็นนาทีนะคุณ
ระดับแบบและอากาศเนี่ย ถ้ามันไม่เข้านะสมองดับไปเนี่ย
ครับ
6-7 นาทีมีผลที่ต่างกันจริงๆนะถ้าจะพูดกันไปนะคะต่อกันที่บานปลายอย่าเพิ่งคิดไปไกลไม่ได้พูดถึงเรื่องความเป็นความตายนะคะบังเอิญเพลงมันพาไปเลิกพูดฤดูรักนะคะแต่อันนี้เป็นฤดูฝนกึ่งร้อน
ใช่ครับ ครับ อือฮึ
เอาจริงถ้าเอาชื่อเพลงมาคุยกันทุกวันน่ะ
ครับ
อ้อมว่ามีเรื่องคุยกับคุณผู้ฟังเต็มมาพี่บอกว่าป่ะ
ต่อได้เป็นเรื่องใช่
อ้อมนี่เป็นเรื่องเป็นราวกับชื่อเพลงนะ
ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยเราคงจะทักทายกันตามชื่อเพลงดีไหมพี่กวงว่าแล้วก็เราลองจินตนาการว่าเราคุยกันแล้วมาผูกกับสัพเพเหระในแต่ละวันแล้วมาผูกด้วยชื่อเพลง
อืม
มันก็เพลิดเพลินดีนะ
ครับ
เรากำลังซ้อมจินตนาการใช่ไหมเพราะว่าหัวสมองเราจะได้ฝึกไว้
ครับ ใช่ใช่
กับอีกอันนึงเราแค่เป็นคนเพ้อเจ้อมันก็มีอยู่สองอย่างนะคะก็แล้วแต่จะเลือกว่าจะมองในมุมไหน
ครับ
ถ้าให้เกียรติกันหน่อยก็เป็นคนที่สร้างสรรค์
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าจะรู้สึกว่า มองแบบเอียงๆนิดนึงก็ ไร้สาระไปปะเนี่ย <laughs> แล้วแต่จะมองอ่ะเอาอยู่ที่เรามองเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้รู้แล้วว่าการที่มีเธออยู่ในใจ You make me smile และเปลี่ยนตัวฉันให้เข้าใจ แค่เจอหน้าเธอโลกก็สดใสเปลี่ยนในฟ้าที่สีเทาได้ผ่านพ้นไป เธอเป็นเหมือนอากาศดีที่ฉันได้หายใจ และตัวฉันก็โชคดีที่มีเธอไว้ในใจ
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคน พิเศษที่ฉัน นั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ให้ฉันมีเธอ
เย็นๆก็เหงาปางตายแล้วค่ำๆฉันจะทนได้ไหมก็เพิ่งจะรู้จริงๆว่าขาดเธอไป ไม่ได้ ฉันคิดถึงฉันคิดถึงให้ทำยังไงฉันคิดถึงฉันคิดถึงจริงๆเข้าใจบ้างไหม